แทงหลุม
แทงกระทุ้งดินเนี่ยนะฮะ
ใช่กระทุ้งดิน
ครับ
แล้วถึงได้ถึงว่าต้องต้องกินข้าวใหม่ก็ คือเรารำลึกถึงบุญคุณ
อืมครับ
ของแม่โพธิ์ศพของแม่ธรณี
ครับ
แล้วก็ ทำบุญให้กับสรรพสัตว์ที่เราทำไร่บางทีเราถากหญ้าเราฟันอะไร
อืมครับ
เราอาจจะไปโดนสัตว์เล็กสัตว์น้อยอยู่ในดินโดยที่เราไม่ได้เจตนาหรือไม่หรือเจตนาตรงนี้ก็
อืม ครับ อ๋อ ครับ
เราก็
เกี่ยวกับบุญคุณของข้าวด้วยแล้วก็ครับเป็นขอขมาเกี่ยวกับสัตว์อะไรหรืออะไรที่อยู่ในดินที่เราทำครับ
ใช่ใช่ ก็ ใช่ที่เราได้ทำไปโดยเจตนาหรือไม่ได้เจตนาเนี่ย
อ๋อครับ
ทำบุญข้าวใหม่นะนะ
อืมก็เห็นความพึ่งพิงกับธรรมชาติครับ
ที่ที่จะต้องทำ
เกื้อกูลกันนะฮะอย่างนั้น
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ข้าวโพด
คนกับป่าครับ
ข้าวโพดพื้นบ้านข้าวโพดกินตอนนี้คือเราพี่เก็บ
ครับ แต่นี้ไม่ใช่ข้าวโพดแบบเลี้ยงสัตว์ข้าวโพดแป้งไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ข้าวโพดกินข้าวโพดข้าวเหนียว
ครับ อืม ทำไร่หมุนเวียนก็ต้องมีดอกหงอนไก่นี่แหละฮะ
มีมันเป็นสัญลักษณ์ของ
อ๋อ เป็นสัญลักษณ์
ไร่หมุนเวียนค่ะ
อ๋อมัน
ร่วง
อ๋อ
อย่างนี้เหรอ
ถ้าเราเอาไว้อย่างเงี้ยไม่ร่วง
อืม
อย่างนี้มันร่วงยังเนี่ย
อันนั้นนะมันแห้งมันมันไม่ได้แล้วคือมันตาย
มันตาย
แล้วเมื่อไหร่เราถึงจะเก็บอะคะ
ต้องต้องรอให้แห้งใบใบเนี้ยมัน
แห้ง
อืม
เป็นเหลืองเลย
เหลือง
ให้มันเป็นเป็นแบบของมันเอง
เหลือง
แต่แสดงว่านี่เป็นโรค
มันก็จะเป็นงา
อันนี้คือมันมันอาจจะโดนแทะ
มันไม่สบาย ป่วย
ครับ
อยากถ่ายกับทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์อะ
ไม่
ถ่ายแล้วมันไม่อันเนี้ย
ไร่หมุนเวียนมันจะไม่มีเหรอ
ไม่มี
อ๋อคือต้นอันนี้
ตัวนี้ก็ไม่มีตัวนี้ไม่มีถ้าไม่ถ้าไม่มีไร่หมุนเวียน
อ๋อเขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับอันนี้
ตัวนี้ ก้องคุยไงเป็นเครื่องเทศค่ะเป็นเป็นเป็นเครื่องเทศที่เราจะทำเป็นอาหารเป็นทำอาหาร
บองคุยอ๋ออันนั้นตรงนู้นนะ ครับ ครับที่ใส่กับแกงพวกมะเขือเทศอะไรที่อ๋อ
ค่ะใส่กับแกง
และอันนี้คืออะไรนะที่ที่ภาษามัน
ก้องคุยน่อ
นอ
น่อ
ถ้าภาษาไทยคือ
ภาษาไทยก็งาขี้ม่อมนั่นแหละ
งาขี้มอดอ๋อเขาเรียกอย่างนี้เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โลละสองร้อยแล้วถ้าไม่ได้ทำไร่หมุนเวียนก็จะไม่มี
ค่ะทีนี้แหละคือเราถึงมีมีความไง อ่าไร่หมุนเวียนกับ กับพวกเราเนี่ยมัน
ครับ
มันมันแยกออกจากกันไม่ได้
ครับอืมกับวิถีของพวกเราครับ
ใช่ใช่มันแยกออกจากกันไม่ได้เพราะว่าเราโตมาเราก็ทำอย่างนี้อยู่แล้วทุกปีทุกปีแล้ว
อืม ครับ คือสมมุติว่าถ้าไม่ทำไร่หมุนเวียนพืชบางชนิดมันก็จะไม่เกิดมันก็จะไม่มี
มันก็จะไม่เกิดแล้วก็เราก็ไม่ได้กิน
อ๋อ ครับ
แล้วมันจะหาย
อืม
อ่าแล้วทำให้เราเราต้องซื้อกินทุกอย่างอย่างเงี้ย
อ๋อเราไม่สามารถพึ่งตัวเองได้
ถ้าอย่างเงี้ยคือ แทบไม่ต้องซื้ออะไรเลย
ครับ
จะซื้อก็แค่ปลา
อืม
อ่าหมูไก่ใช่
ที่เป็นเครื่องเคียงประกอบอืม
เออแต่บางครั้งเราเราเบื่อแล้วเราไม่อยากกินหมูเราไม่อยากกินไก่เราก็เลือกกินผักกินทำน้ำพริก
ครับ อื ม ทำน้ำพริกมีผักสดๆพวกนี้เก็บ
ใช่แล้วก็มีปลาปลาทอดปลาย่างปลาส้มปลาอะไรก็ปลาก็เรา
อืม อ๋อครับ
ทำเองแล้วก็ไปหา
อันนี้ใช่ถั่วพูไหมครับแต่ทำไมมันใหญ่จัง
อันนี้ถั่วพู
อ๋อใหญ่นะ
เป็นพันธุ์พื้นบ้านเหมือนกัน อันนี้มันแก่แล้วกินไม่ได้แล้ว
อืม ครับ
มันมันเลยมันเลยอายุของมันละ
อ๋อแต่มันต้นใหญ่นะผมไม่ค่อยเคยเห็นฝักนะ
และและพอพอฝักแก่ๆเนี่ยก็ต้องเก็บพันธุ์ต่อ
อ๋อ
เก็บแล้วก็ปลูกใหม่
ครับ
แล้วขึ้นใหม่
เพราะแถวบ้านผมก็มีแต่จะเป็นถั่วพูแล้วแบบ
เออมีมีก็เป็นตลาดอันนั้นมันอ่าเวลามันแก่แก่ไว
เท่านี้ตัวอันเล็กๆอ่ะที่เขามาขาย ครับอืม
อันนี้แก่ช้า
อ๋อนี่แก่ช้าเนาะ
เมื่อกี้ก็ลืมชี้ให้ดูว่าเออนั่นอะถั่ว
ครับ
ถั่วถั่วฝักยาวเป็นเป็นถั่วพันธุ์หนักปีละครั้ง
อ๋อ ที่ดอกสีม่วงๆหรือเปล่า
ที่ที่ไม่ที่ห้อยลงมา
อ๋อนู่นน่ะ
ขาวๆตรง
ขาวๆอ๋อนู่นน่ะที่เป็นแห้งๆแล้ว
ใช่ใช่จ้ะเป็นแห้งๆอ่ะ
อ๋อ
อันนั้น
ตรงเนี้ย
เป็นถั่วเป็นถั่วพื้นบ้าน
อ๋อครับ
เขาเรียกถูมือ
ถูเมอร์
ค่ะ
ครับ
แก่แล้วก็ยังนิ่มอยู่
อ๋อแก่แล้วก็ยังนิ่ม อืมแต่ว่าจนตอนนี้ไม่ใช่หน้ามันแล้วนะครับ
เวลาเวลาเราปลูกไว้เยอะๆพอมันแห้งอย่างนี้เราก็เก็บเก็บเก็บมาอ่าเม็ดน่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เอามาเอามาตากแห้ง
อืมครับ
แล้วเวลาเราทำเราทำเรานึ่งอ่าเราทำข้าวหลามอ่ะ
ครับ
เราก็จะใส่ถั่วตัวนี้ใส่ไปกับข้าวเหนียวอ่ะ
อืม ข้าวเหนียว
แล้วก็เป็นจะเป็นเหมือนเหมือนข้าวเหนียวถั่วดำแต่อันนี้คือเราจะใช้ตัวนี้
ครับ ครับ อืมครับ อืมบางส่วนก็ต้องเอาพืชผักอะไรมาปลูกตรงนี้ด้วยแซแซมเข้าไปด้วย
ใช้เอามาปลูกเพื่อที่ว่าให้ให้มันอยู่
ครับ
เพราะว่ามันอยู่บางทีมันก็เราก็เอาเราเดินในป่าเนี่ยในป่ามันอยู่ลึกนะ
ครับ อืม
แล้วก็เอาพันธุ์ตรงนั้นมาเราก็มาปลูกใกล้ๆเพื่อที่พอเวลาเราจะกินก็มันก็
อืม ครับจะง่าย
จะง่าย ค่ะ บางอย่างก็เราก็ซื้อเมล็ดพันธุ์ที่ตลาดพวกผักกาดพวกอะไรตรงนี้เราก็เอามาปลูก
อ๋อ ครับ แต่อันนี้มันอยู่ใกล้แม่น้ำลำห้วยมันก็จะแบบ งอกอ่าเติบโตเร็วใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ กะหล่ำ อันนี้ซื้อตลาดแล้วก็เอามาปลูก
อืมครับ
ไอ้
ผักบุ้งนั่นด้วยนะ
ผักบุ้งก็เอามาปลูกซื้อซองมาซื้อตลาด
ครับ อืมครับ
เราปลูกวันนี้เราก็มื้อเย็นก็เอาไป จิ้มน้ำพริกมื้อเย็นนี้ทำน้ำพริก
อืมครับ
ทำน้ำพริกเนี้ย ก็มาเก็บที่เอาไปกินที่บ้าน
อืมครับ เป็นวิถีเลยเนาะมันเหมือนกับครับ
ค่ะ คือเราปลูกทุกอย่างที่เรากินได้
ครับ
แล้วเราก็กินทุกอย่างที่เราปลูก
กินทุกอย่างที่เราปลูกอืมไม่ใช่ปลูกในสิ่งที่เราไม่ได้กินใช่ไหม
ค่ะ ของใช้ของอ่าส่วนที่ใช้ก็ปลูกบ้างแน่
อืม
อยู่บ่ยนสุคลีตอนนี้ถั่วถั่วฝักยาวพื้นบ้านอ่ะ
อ๋อถั่วฝักยาวแบบพื้นบ้าน
เออมันอันนี้มันหมดอายุแล้ว
<coughs> อ๋อไม่ใช่แบบที่เขาขายในตลาดฝักยาว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นพันธุ์หนัก
ๆครับ
ปีครั้งเดียว
ออกปีละครั้งเดียว
ปีละครั้งเดียว
อ๋อครับ
อืม บ่อูอูนะ เอากี่พี่นมูเนาะอู
อันนี้ก็มะเขือเปราะแล้วฮะ
ไหน
ไอ้ลูกเหลืองๆอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อมะเขือม่วง
มะเขือม่วงอ๋อ
อ่ะ
แต่มันสีเหลืองนะ
อันนี้ลำห้วยหินดำ
อ๋อครับ
ไร่พี่จะล้อมอ่าลำห้วยจะ
อื
ล้อมอย่างเงี้ย
มครับ
ก็ไปมีแล้วก่อน เวลาขึ้นมาได้นี่ก็อาบน้ำที่นี่แหละซักผ้าอาบน้ำค่ะ
อ๋อมะเขือม่วง อ๋ออาบน้ำที่นี่ได้เลย
แล้วก็ตอนเย็นก็กลับไปบ้าน
อืมเย็นนะมะเขือ
อันนี้ผักกูดนี่ก็ เมื่อไม่กี่วันมานี้ก็มาปลูกเสริม
อ๋อมาปลูกผักกูดเสริมตรงนี้
อันนี้คืออันนี้คือปลูกเสริม
อ๋อครับ
ปลูกขยาย
เขาเอาอะไรมันมาปลูกเหรอครับผักกูดเนี่ย
ก็เอาต้นกล้าต้นที่มันออกแขนง
อ๋อแต่ว่ามันเกิดง่ายใช่ไหมฮะ
เกิดง่ายถ้ามันเป็นที่ชื้นอย่างนี้คือไม่ตาย
ครับ ครับ
แล้วมันเป็นไวด้วย
ครับอ๋ออันนี้กินไม่ได้ใช่ไหมฮะ
อันนี้งาขี้ม่อน
งาขี้ม่อน
งาขี้ม่อนเอาไว้ทำมีสิ ทำกับข้าวเหนียวอะ
อ๋อมี
มีสิทองโย
อ๋อขนมทองโย
ใช่
อ๋อครับ สิ
ตอนนี้พี่จะปลูกผักปลูก
ครับ
วันนั้นไปที่เหนือก็ เอาแตงไออันนี้ถั่วแดงถั่วแดงของพ่อหลวงอะค่ะ
อ๋อนี่ถั่วแดง ครับ
เพราะว่าทางบ้านเราไม่มี ก็เลยเอาถั่วแดงทางเหนือเอามาลองมาปลูก
อืม ครับ
ปลูกขยาย
ได้ต้นนี้มันคือต้นอะไรฮะต้นที่เป็นเหมือนเผือกเนี่ย
อันนี้เหรอ
ครับ
อันนี้บอน
อ๋อนี่บอน
อันนี้คันกินไม่ได้
กินไม่ได้อ๋อ
ค่ะเป็นบอนป่า
ครับ อ๋อมันมีบอนที่กินได้กับกินไม่ได้
ค่ะแต่ถ้าใบอ่อนอย่างเงี้ยเราก็เอามาใส่ในกระบอกไม้แล้วก็เอามาเผามาปิ้งไฟแล้วก็เราก็ทำแล้วก็ใส่มะเขือเทศให้
ครับ อืม
ให้มันสุกอ่ะ
ครับ
กินได้
ให้มันอ๋อครับ
เนี่ยก็ปลูกกล้วยอันนี้กล้วย กล้วยไข่
ครับ
กล้วยไข่ก็ส่งบริษัทบริษัทรับซื้อ
อ๋อบริษัทรับซื้อกล้วยไข่
ทีนี้เราจะปลูกอย่างละเล็กอย่างละน้อยเพราะว่าพื้นที่เราเราต้องปลูกหลายอย่างปลูกอย่างเดียวเยอะเลยก็ไม่ได้คือ
ครับ อ๋อ ก็ไม่ได้
ผสมผสานเล็กๆน้อยๆอย่างนี้แล้วก็เก็บโน้นบ้างอันนี้ก็ขายได้อันนี้ก็เล็ก
ครับ ครับ อืม
มะละกอแซมไปอย่างเงี้ย
ครับ
ผัก มันมีทั้งพืชอายุยืนแล้วก็อายุ
อายุสั้นนะฮะ
อายุสั้นค่ะ
อ๋อ
อย่างเช่นล้มลุกกระทือออกเป็นเป็นชมพูชมพู
อ๋อชมพูชมพู
ค่ะ จะไม่เหมือนจะไม่เหมือนแบบนั้น
คล้าย ครับแต่ก็คล้ายๆประดู่อยู่นะใช่ไหมฮะ
ให้คล้ายกันแต่ประดู่จะเข้มกว่านี้
อ๋อครับ
แต่นี้มันจะออกชมพู
ครับ ก็ตากเอาเฉพาะเปลือกไม่ถึงแกนเหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลยวิธีถากเหมือนกันหรือวิธีไม่ถากรอบต้น
อ๋อวิธีถากเหมือนกัน ครับสุดท้ายก็เอาดินมา
สุดท้ายเอาดินมา
อ๋อก็
สมานแผล แล้วมันจะหุ้มเข้าหากันไวขึ้น
อื มครับก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ดู
เราก็จะห่างได้ไหม
ถ่องไกล
ทองกายปลาประดู่
ค่ะ ทำเสาบ้านได้ทำทำพื้นได้
อ๋อ ครับ อืม
ประดูนี่
ห่างไกล ปะดู อืมยใจหนูเด้อเหอะ
เหลี่ยงก็ใส่ใบ
ไซบาย
ค่ะ
ครับ
ใส่ใบก็จะให้สีมันก็ คือวิธีถากเหมือนกันวิธีดูแลเหมือนกันแต่สีอันนี้สีจะอีกอย่างหนึ่งสีมันจะไม่เหมือนประดู
ครับ ครับ อืม มันออกแดงเข้มเลยเนาะ
มันจะเข้มกว่าประดูใช่ค่ะ
อืม ครับ อ๋อ นี่คือให้สีแดงเข้มๆนะฮะ
ตอนนี้ ใช่ก็พอเวลาเรามาย้อมเนี่ย
เดี๋ยวไปย้อม
แดงแดง
ใช่ค่ะอันนี้เราใส่ใบ
อืม ใส่บา
ค่ะ แต่เราเราจะเลือกใช้พืชให้สีเราจะเลือกใช้ตรงที่ต้นไม้มีอายุหน่อย
อืม ครับ
ถ้าอายุน้อยๆก็สีให้สีมันไม่เข้ม
อืม ต้องเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างมีอายุ
ค่ะ
มันใช้สีเข้มนะ
ค่ะ เราถากก็อันนี้ก็คืออันนี้ก็พี่ก็ถากถากแต่ก็เอาดินมาโปะเหมือนกัน
ครับ อ๋อเหมือนกันที่จะให้มันสมานกัน
ต้องเอาดินมาโปะเหรอคะ
เอาดินมาโปะแผลคือตรงด้านเราใช้เสร็จแล้วเราก็เอาดินมาโปะรอยแผล
อืม ครับ
เขาอยากที่ร้านไหนเอามาเดี๋ยวก็ไม่ได้
อืม
เยอะ นี่อยู่เคตะว่า
ดินมาโปะรอยแผล
อ่าเราถากเราถาก พืชให้สีอ่ะเราจะไม่ย้อมสีเราจะไม่ถากรอบๆต้น
ครับ อ๋อ จะไม่ถากรอบ
ใช่เราจะไม่ถากรอบๆต้นเราจะเลือกถากอันนี้คือรอยถากที่มาถาก
ๆอ๋อ
อ่าเนี่ยเราจะถาก
แต่แต่ แต่ห้ามถากรอบต้นเนี่ยมันจะตายนะฮะ
แต่เวลาเราเวลาเราถาก
ครับ
พืชเราเราจะเอาเปลือกไม้ไปย้อมสีเนี่ย
อืม
เราก็จะจะปัดปัดลงอย่างเงี้ยเราจะไม่ตัดอย่างนี้นะเราจะไม่ฟันลงอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ๋อครับ ครับ
พืชเนี้ย ไม้เนี่ยมันมีข้างมันมี สามชั้น
สามชั้นอ๋อ
เอ่อ น้ำสีสีมันจะอยู่ที่เปลือกมันก็
อ๋อที่เป็นแดงๆนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอันนี้คือสี
อืม
แล้วก็เราก็จะเอาแค่เปลือกมัน
ที่เอาไปย้อม
เราจะไม่ให้ถึง เราให้ถึงแค่เยื่อ
อืม ครับ
เราให้ถึงแค่เยื่อไม้ อันนี้คือเยื่อไม้แล้วนะอยู่ข้างใน
อ๋อ ไอ้ที่ฟันลงมานี่คือเอาไปย้อมได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะอันนี้คือเยื่อไม้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเยื่อไม้ละ
อืม
เราจะถากถึงแค่นี้
ครับ
อ่ะแล้วก็ข้างในไม่มีสีละ
อ๋อ ข้างในไม่มีสีแล้ว
สีจะอยู่แค่เปลือกนอก
ครับ อืม
แล้วแล้วข้างในเลยเลยเยื่อก็คือเป็นเป็นเนื้อไม้แล้วเป็นแกนไม้
ครับ อ๋อ เป็นเนื้อไม้เป็นแกนแล้วแต่เราจะเอาแค่เปลือกถากๆตรงนี้
เป็นเนื้อไม้แล้ว ค่ะเราเอาแค่เปลือกเราก็จะถากแค่นี้พอเราถากไม่ถึงเยื่อ
ครับ อืม
ไม่ถึงเนื้อไม้
อืม ครับ
ก็ระยะเวลาก็มันก็จะหุ้มเข้าหากัน
อืม โอ้ มันก็เป็นการอนุรักษ์อีกแบบหนึ่งครับ
ใช่ คือเราใช้อย่างยั่งยืนนะคะ
ครับ แบบนี้
ค่ะเรารู้วิธีว่าเราใช้พืชเราใช้ยังไงแบบไม่ให้
อืมครับ
ให้ยั่งยืนอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เราถากเสร็จปุ๊บเราก็เอาดินอย่างเงี้ย
ดิน อ๋อ
ไปแปะไปแปะรอยที่เราถากอย่างเงี้ย
ครับ
เอาดินโปะโปะอย่างเงี้ย
อันนี้เพื่ออะไรครับที่เอาดิน
เพื่อสมาน
อ๋อสมานแผล
สมานแผลแล้วให้เนื้อไม้มาหุ้มกันไวขึ้นเหมือนว่าเราช่วย
อ๋อเหมือน เหมือนคนเราเวลาแบบอ๋อ
ใช่
ก็ต้องมีอะไรมาปิดแผล
ใช่ ค่ะ แต่ถ้าแต่ถ้าเราถากถึง ถึงเนื้อแล้วเนี่ยเนี่ยมันจะหุ้มเข้าหากันไม่ถึงละ
ครับ อ๋อครับ
เนี่ยอันนี้
แต่ว่าถ้าไม่ถึงเนื้อ
อันนี้คือเนื้อไม้เลยเนี่ย
ครับ แต่แต่ถ้าไม่ถึงเนื้อนี่มันมีโอกาสที่จะแบบ
มันเลยหุ้ม เลยเลือด ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ถึงตรงเนี้ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย
สมานกัน ครับ อ๋อ ครับ
จะเดินไปถึงแต่ต้องอันนี้ต้องใช้เวลาแต่นานๆนานๆก็เข้าเดี๋ยวเข้าไป
อันนี้ต้องใช้เวลา
อ๋อครับ
แต่แต่ว่าไอไอตัวนี้มันจะมาหุ้มหากัน
ครับ
พอหุ้มหากันแล้วก็ข้างตรงกลางนี่มันก็จะปมออกมา
จ้าหนู
อ๋อ ครับ
ค่ะเนี่ย
ต่อมาเบิ้ง
ฮะ
อืม